ทักทายสบายดีคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากที่เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็มาเบิ่งความคืบหน้าจักหน่อย ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็กำลังสิสดชื่นครับ น่าจะรากกำลังสิเดิน เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนดินใหม่กำลังสดชื่นเลยก็รอน้ำไว้ในตู้ ช่วงนี้อากาศ ช่วงนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝน ฝนตกบ่อยครับ ฝนตกบ่อย ก็เลยบ่ค่อยได้มาเปิดเบิ่ง แต่ว่ามาเปิดเบิ่งมื้อนี้หน้าดิน หน้าดินอยากแห้ง เดี๋ยวก็สิได้เติมน้ำจักหน่อยแล้วก็เอาน้ำมาหดหน้าดินจักหน่อย ตัวนี้เป็นเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ด อันนี้น่าจะเป็นเจ้าสาว สาวแล้วก็น่าจะเป็น เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นเศรษฐีพันล้าน กับ อันนี้ เอ่อ จำบ่ค่อยได้ ตัวนี้จำบ่ค่อยได้ คลับคล้ายคลับคาอยู่นี่แหละ คล้ายคลับคาอยู่ หลายต้น ต้นนี้ก็น่าจะเป็นอสงไขย บางต้นก็จำชื่อได้แน่ จำบ่ได้แน่นะครับ บ่ได้ติดตามคือแต่ก่อน แล้วก็ต้นไม้บางต้นเพิ่นออกมาเพิ่นก็มีการกลายพันธุ์ กลายพันธุ์ก็คือแผงนะครับ จาก <coughs> จากลูกของสายพันธุ์หนึ่ง พอเพิ่นไปขยายพันธุ์ออกมาแล้ว ก็เกิดการกลายพันธุ์ คล้ายๆกับว่าบ่ บ่ได้สวย บ่ได้เป็นรูปแบบ คือจั่งต้นแม่เพิ่น เขาเอิ้นว่าการกลายพันธุ์ อันนี้น่าจะเป็นเศรษฐีพันล้าน อันนี้ยังต้นน้อยอยู่ ต้นน้อยอยู่เศรษฐีพันล้าน แต่ก่อนนี่ถ้ามีออกสีสันดีๆนี่ หลายหมื่นครับ หลายหมื่น หลายหมื่นอยู่ อันนี้เพิ่นเขียนชื่อไว้ดอก แต่ว่าจำบ่ทันได้ตัวนี้ เอาความสวยงามความสดใสมาฝากพี่ฝากน้อง หลังจากที่เปลี่ยนดินแล้ว นี่บ่ทันได้โตเต็มที่นะครับ บ่ทันได้โตเต็มที่ ถ้าเป็น ถ้าเปรียบกับเด็กน้อยเด็กทารกก็สิประมาณ ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่แหละ ประมาณเจ็ดแปดเดือน กำลังเป็นตาฮัก เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน ตอนใหญ่ขึ้นมาสิเป็นจั่งใด สิกัดสีดีหรือว่า บ่ดีก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าดูแลบ่ดีหรือว่า อากาศบ่ดี อุณหภูมิบ่ดีก็ มีการ เปลี่ยนแปลงได้ อาจจะสวยกว่าเดิมหรือว่าอาจจะ บ่สวยส่ำเก่าประมาณนี้ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ การเลี้ยงบอนการ ปลูกบอนนี่ก็ต้อง อยู่กับสภาพอากาศนำ ดินก็ส่วนหนึ่ง การบำรุงรักษาก็ มีผลคือกัน คือเราเลี้ยง